เรืออากาศตรีส่งชัยมงคล เลือกใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ ด้วยการหันเหตัวเองเข้าสู่วิถีชีวิตเกษตรกร จากการวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบ การเข้ารับการฝึกอบรมเบื้องต้น ก่อนสัมผัสชีวิตจริง ผ่านการสังเกต เรียนรู้ สะสมประสบการณ์ วันนี้คุณลุงส่งกลายเป็นเกษตรกรที่เข้าใจต้นไม้เป็นอย่างดี
ซื้อที่ไว้แล้วก็วางแผนไว้ก่อนเกษียณอายุ10 ปีว่าจะทำอะไรคนเราทำอะไรต้องวางแผนก่อนต้องมองไปข้างหน้าใช่ไหม ก็มาเริ่มทำมะม่วง ไปเรียนที่เกษตรวันเสาร์อาทิตย์ ไปเรียนติดตาต่อกิ่งนี่แหละที่เกษตรก็มาทำเอง หาความรู้ด้วยตนเอง จนกระทั่งมาทำมะม่วงนอกฤดูเพราะว่าในฤดูเนี่ยมันประดังกันแล้วมัน ส่งออกไม่ได้เมื่อมันออกมากมาเราก็จำหน่ายให้พวกที่ขายเด็กนักเรียนโลละ10 บาทมั่งอะไรมั่ง ใช่ไหมก็ทำมาเรื่อยได้ออกกำลังกายมั่งได้ทำ สิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะทำอะไรเราก็วางแผนเราทำมาเรื่อย
จากความสำเร็จและวินัยในการใช้ชีวิต เรืออากาศตรีส่งได้รับการยอมรับจากชาวบ้านหมู่ 8 เลือกเป็นประธานประชาคม เพื่อนำเสนอโครงการตามที่ชาวบ้านต้องการ เพื่อของงบประมาณโครงการชุมชนพอเพียง
ผมก็ได้ดำเนินการเฉพาะคณะกรรมการ10 กว่าคนที่เขาเลือกขึ้นมาตั้งกรรมการตั้งแต่ผมเป็นประธานก็จะสร้างโรงสีเพื่อผลิตพืชผลของการเกษตรคนในหมู่บ้านจะต้องได้ไม่ต้องไปสีข้าวไกล ตั้งโรงสีเสร็จแล้วก็จะ ขายพวกแกลบพวกลำเนี่ยนะ พวกลำพวกปลายข้าวเนี่ยเอาไว้เสียค่าไฟเราช่วยกันในชุมชนให้มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วเมื่อสร้างโรงสีเสร็จแล้วเราก็เขียนป้ายประกาศไว้เลยสร้างเงินเท่าไหร่นะค่าโรงสีเท่าไหร่ค่าพื้นที่เท่าไหร่ค่าโรงเรือนเท่าไหร่ นะมันก็ทุกคนดูได้ตรวจสอบได้นะครับ
ความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ กลายเป็นปัญญาที่สะสมลงในคลังความรู้ของแผ่นดิน ถ่ายทอดไปยังชุมชน และวันนี้ชุมชนบ้านสมอเซ หมู่ 8 กำลังจะมีโรงสีข้าวชุมชนเป็นของตนเอง จากการสนับสนุนงบประมาณของโครงการชุมชนพอเพียง ช่วยลดรายจ่ายให้กับชาวบ้านอย่างเป็นรูปธรรม เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจหลังวัยเกษียณของเรืออากาศตรีส่งชัยมงคล นี่คือความมหัศจรรย์ของผู้นำความคิด หนึ่งในปัจจัยแห่งความสำเร็จของชุมชน จากข้าราชการสู่การเป็นหนึ่งในปัญญาท้องถิ่น ผู้นำที่เข้มแข็ง ซึ่งจะช่วยให้ชุมชนยึดมั่นบนวิถีพอเพียง และเดินตามตัวอย่างชีวิต